สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอีคิวซัง
ใช่ครับ
แม่วันนี้อีคิวซังจะพาไปอัปเดตดอกซากุระญี่ปุ่นที่กำลังเริ่มบานสวยเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ วันนี้อีคิวจะพาไปทางไหนชี้ให้ดูหน่อย
ไปดูนี่
โอ้เราจะเข้าไปข้างในนั้นใช่ไหมครับ นี่ฮะบรรยากาศตรงนี้เรากำลังอยู่ตรงบริเวณ ด้านหน้าทางเข้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเลยนะครับ นี่เห็นต้นทางซ้ายมือนี่ไหม สวยไหมอีคิว โอ้สวยเลยใช่ไหม บานเต็มต้นแล้วนะครับ ทางหน้า ตรงทางเข้าเนาะตอนนี้บรรยากาศดีมากดีไหมดีไหม
ดี
เดี๋ยวอีคิวจะพาไปข้างในต่อใช่ไหมไปงั้นตามอีคิวไปเที่ยวแล้วก็อัปเดต ข้างในกันดีกว่าเนาะว่า ตอนนี้มัน สวยแค่ไหนแล้วเนาะ ไปตามอีคิวไปเลยครับ นี่วันนี้ อีคิวมาด้วยชุดเห็นไหมครับ อือหือวันนี้ เต็มตัวเลยนะครับดูโอ้โห วันนี้ชุดหล่อเชียวขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ เอฟ ซี จากระยองนะครับ พี่ปินปินกินเที่ยวนะครับ ที่ส่งชุดเท่ๆมาให้ อีคิวสั่งของเราวันนี้นะครับมาเราไปชมบรรยากาศภายในสถานีกันต่อเลยเลยกันนะครับไปอีคิวพาไป ไปเลย โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในอีกนิดนึงแล้วฮะนี่ต้นที่อยู่ทางด้านนี้ตรงกลางเกาะกลางถนนแล้วก็ต้นที่อยู่ทางขวามือของเรา ตอนนี้บานแล้วนะครับ นี่กำลังเริ่มบานทยอยทยอยบานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ ดู โอ้โห ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะ นี่ เห็นไหมฮะ นี่
นี่คืออะไรนะ
สีสวย อันนี้คืออะไรเหรอครับ ไหน ป้ายบอกว่าห้ามจอดครับ นี่ขับลงมาเรื่อยๆ วันนี้นักท่องเที่ยวพอสมควรฮะนี่ อันนี้สตรอเบอรี่นี่วางขายกันแบบนี้เลย ไปไหน ไปข้างในแป๊บนึงเดี๋ยวมาถ่าย นี่ โอ้ยกระหล่ำแฟนซีฝั่งนี้ก็สวยแล้วนะท่านผู้ชมดู โอ้โน่นโน่นข้างในสวยไหมคิว โอ้ยนี่นี่นี่ตอนนี้ นี่ฮะสองฝั่งทางซากุระของเราเริ่มสวยแล้วท่านผู้ชมดูฮะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะสำหรับ เจ้าดอกซากุระญี่ปุ่นนะฮะที่นี่จะมีทั้งสายพันธุ์ญี่ปุ่นแล้วก็สายพันธุ์จากไต้หวันนะฮะที่เอามาปลูกอยู่ที่อ่างขางที่นี่นะฮะ นี่ บรรยากาศปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆครับ นี่ ตอนนี้เก้าโมงนะฮะเก้าโมงเช้าเช้าวันเด็กแห่งชาตินะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ อี คิว ไม่ได้ไปงานเด็กไม่ได้เอ้ยไม่ได้ไปงานวันเด็กหรือว่าไปงานอะไรเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ขออนุญาตเก็บตัวอยู่แต่บนดอยก่อนเนาะ อี คิว เนาะ หลังโควิดสงบขึ้นเราค่อยไปเที่ยวกันเนาะ ครับผม แหม นี่ฮะโซนถัดมาก็คือโซนด้านนี้ครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม บานเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะดู โอ้โห นี่ คร่าวๆตอนนี้ก็น่าจะประมาณ นี่ต้นนี้ก็เริ่มเริ่มสวยแล้วนะฮะนี่นี่นี่แถวนี้
ต้นอะไร
ต้นซากุระญี่ปุ่นครับนี่
ญี่ปุ่นนั่นคือกาแฟ
โอ้ใช่นี่กาแฟกาแฟอาราบิก้าโอ้ยเม็ดใหญ่มากเลยกินเนาะ
ไม่ผมก็กิน
เม็ดใหญ่ที่จริงถ้ามันสีส้มแดงๆแบบนี้นะท่านผู้ชมมันหวานมากเลยนะครับใครเคยกินเม็ดกาแฟ
ไม่เสร็จ
ที่มันสุกจากต้นเนี่ยรับรองว่า จะ อ่า ได้รสชาติของความหวานจาก ผลสุกของมันอ่ะอร่อยนะแต่ว่าเม็ดข้างในแข็งมาก <laughs> เม็ดกาแฟนั่นแหละครับเนี่ยเดี๋ยวอันนี้คือดอก ซากุระญี่ปุ่นนะฮะที่ตอนนี้กำลัง
ญี่ปุ่น
บานสะพรั่งแล้วนะครับนี่สุดยอดอ่ะงั้นเราพาไปชมตรงบริเวณสวนแปดสิบเลยแล้วกันนะครับขอพาร์ทไปที่นู่นเลยเนาะไปอีคิวไปต่อเลยเนาะ ไปครับ อ่าท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณนี่ฮะลานเฮลิคอปเตอร์นะ นี่โซนนี้กำลังสวยเลยท่านผู้ชม สวยไหมคิว นี่ทางฝั่งด้านนี้ดูโหได้บรรยากาศมากท่านผู้ชมดู โอ้โห สวยอ่ะสวย สวยใช้ได้นี่ด้านหน้าของเรานี่ต้นซากุระญี่ปุ่นกำลัง ทยอยบานเต็มที่แล้วนะฮะนี่ ไม่เกินวันที่สิบห้าเนี่ยผมว่า ด้านในสถานีที่นี่จะบานเต็ม พื้นที่แน่นอนฮะเด้อ นี่ฮะโอ้โหโซนด้านนี้ก็ใช่ย่อยอ๋อดอกบ๊วยก็บานแล้วนะท่านผู้ชมนี่ นี่เห็นไหมไอคิวดอกบ๊วยสวยไหม ดอกบ๊วยก็สวยนะไอคิวเนาะ นี่ครับบรรยากาศนี่ข้างบนที่เห็นดอกสีชมพูอ่อนๆด้านบนเนี่ยจะเป็น อ่าดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับนี่ ซ้ายขวานี่ซูมด้านนี้ซ้ายขวานี่จะเป็นดอกนางพญาเสือโคร่งหมดเลยนะครับ อ่าเป็นไงบ้างสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะฮะ นี่ อ่าส่วนด้านขวามือของเรานี่คือสวนแปดสิบนะดอกไม้ยัง อ่าบานไม่เต็มที่นะครับ นี่ยังบานไม่เต็มที่ฮะดังนั้น เราก็ขออนุญาตขึ้นไปด้านบนกันต่อเลยแล้วกันนะครับนี่ด้านบนกำลังจะสวยเลย ไปขึ้นไปข้างบนฮะนี่ต้นที่อยู่ข้างทางด้านนี้ก็เริ่มบานสวยแล้วนะครับนี่โอ้โหตัดกับแสงยามเช้ามันสวยมากเลย สุดยอด นี่ มาดูไฮไลท์ของเราตรงจุดนี้ อยากจะบอกว่า ไคลแม็กซ์ของเรานะฮะจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ต้นซากุระญี่ปุ่นที่กำลังบาน บานสวยมากเนอะตอนนี้โซนนี้นะประมาณแปด อ่าเกือบแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะบานเต็มที่แล้วนะฮะ นี่ อ้าวโหเดี๋ยวแสงยังไม่มาเต็มที่เลย โอเคขออนุญาตจอดรถก่อนนะครับ โอเคอีคิวก็พามาจนถึงบริเวณมา รถมารถมาเดี๋ยวรอก่อน
ข้ามถนน
ข้ามถนนกันดีกว่านี่ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณสวน อ่า ซากุระแล้วนะฮะตอนนี้นี่ อยากจะบอกว่า ว้าว มันเริ่มสวยแล้วนะท่านผู้ชมดูเข้ามาด้านในต่อแล้ว นี่ นี่ต้นนี้กำลังบานเต็มที่เลย โอ้ กลายเป็นจุดไฮไลท์สำหรับใครหลายๆคนแล้วนะครับตอนนี้นี่บรรยากาศสุดยอดมากไปที่ทางนี้ นี่ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เดินชมด้านในกันต่อนิดนึงอ่ะคิวพาเดิน นี่ ตอนนี้เก้าโมงกว่าๆนะครับบรรยากาศยามเช้า ที่นี่อย่างที่ทุกท่านเห็นนี่ บานเต็มที่แล้วใช่ไหมคิว
นั่นคืออะไรนะ
ไหน อันนั้นคือเสาสัญญาณ
ภาษาสัญญาณคืออะไร
<laughs> เสาสัญญาณโทรศัพท์ไงครับ
มันดีเสาสัญญาณที่มันดีเอาออกมาตรงไหน
ใช่นะไปเราไปข้างในกันต่อ นี่โซนด้านนี้จะเป็นโซนสวนซากุระทั้งหมดเลยนะครับนี่ซึ่งอยากจะบอกว่าโซนนี้ตอนนี้บานแล้วเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่ทั้งหมดเลยนะฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะส่วนมากจะแทงช่อดอกออกกันแล้วนะฮะถ้าบานเต็มที่โซนนี้จะเป็นโซนสีชมพูเต็มพื้นที่เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีบางต้นที่อย่างต้นทางด้านนู้นนะฮะที่มีคนถ่ายลุมถ่ายเขาเยอะๆน่ะ คือ ต้นที่บานสะพรั่งเกือบทั้งต้นเลยนะครับโซนนี้ บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ บาน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับไม่เกินวันที่สิบห้านะฮะรับรองว่าบานสวยแน่นอน อี คิว อี คิว เธอไปเปิดน้ำมาใช่ไหม
ค่ะ
ไปปิดเลยไป
มาไม่ยังเลย
แหม
เอ้ย
น้ำไหลออกมาแล้วเห็นไหม นี่หลบก่อน เห็นน้ำเป็นไม่ได้เลยนะครับนี่ ปิดเลย ปิดสิ ปิดดีๆปิดดีๆ ปิดดีๆ ปิดอีก อ่ามา
มันจะน้ำ
โอเคสำหรับโซนด้านนี้เดี๋ยวพาไปชมตรงแปลงกระหล่ำอีกนิดหนึ่งไปอีคิว เฮ้ยเดินไปพาพา
นี่คือ
พาท่านผู้ชมไปชมอ๋ออันนี้คือดอกซากุระอันนี้ฮะอันนี้นี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะฮะ นี่อีคิวจะไปจับแรงเขาจะเจ็บ นี่น้ำค้างยามเช้าเกาะใบเงี้ยโอ้โหโคตรสวยมากอะ สวยสวยสวยน้ำบรรยากาศยามเช้าคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมถ่ายเสร็จอีคิวถ่ายเสร็จเดี๋ยวเราจะไป ตัดต่อแล้วก็อัพลงให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะอีคิวเนาะ
อัพลงเครื่องบินกัน
ไป วันนี้ อาจจะได้ชมหลังจากนี้เกินเก้าโมงเช้าแน่นอนนะฮะ นี่ ไปอีคิวเดินตรงไปเลย แหมวันนี้ได้ชุดหล่อๆเท่ๆสนับสนุนจากพี่ปิปินพาเที่ยวเลยนะครับกินเที่ยวหรือพาเที่ยวนะ <laughs> ทางนี้ครับอีคิว ไปทางนี้ อืมดูฮะดอกซากุระทำบานเต็มที่แล้วก็โอ้ย มาทางนี้สิมาทางนี้สิ มันเปียกมันเปียก มานี่มาดูทางนี้ท่านผู้ชมดูสวยไหมครับ
ยืดยืดยืด
อืม ดูฮะดอกกระหล่ำแฟนซีของเรา ว้าวสวยงาม ดู
สีม่วงมีสี
โซนด้านนี้เห็นไหมฮะโอ้โห กำลังบานสะพรั่งสวยแบบนี้เลยนะฮะอีกไม่นานนะฮะ
สวยเลย
มุมนี้จะเป็นมุมไฮไลท์สำหรับใครหลายๆคนเลยครับที่มาที่นี่รับรองว่าถ้ามันบานเต็มต้นแล้วก็โอ้โห ไม่อยากจะบอก สวยงาม มากๆแน่นอนครับโน่น ไปละอีคิวไปไหน นี่ อันนี้คือบรรยากาศ แปลงตรงโซนกระหล่ำแฟนซีนะครับซึ่งตอนนี้กำลัง
วันนี้ก็
โหย สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ
อ่ะมีอีกก็เหรอเนี่ย
เดี๋ยว ฮะ นี่ถ้ากระหล่ำแฟนซีของเราตัดกับดอกซากุระที่จะบานอยู่ด้านหน้านี่แล้วก็โอ้โหไม่อยาก จะบอกเลยนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะเดี๋ยว สวยงามมากๆเอาอีคิว เดี๋ยวเราไปอัปเดตตรงโซนอื่นต่อดีกว่าไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปอัปเดต ถนนฝั่งขาออกกันดีกว่าครับว่าตอนนี้กำลังบานถึงไหนแล้วแล้วบานเยอะหรือยังนะฮะไปตามมาชมกันเลยครับ
ว่า ว่า
อ่ะก่อนที่จะไปนะครับอีคิวบอกว่าอยากจะได้มุมนั้นสักหน่อยไปถ่ายรูปสักรูปหนึ่งไหมมุมนั้นอ่ะ ชอบใช่ไหม อ่ะพาไปหน่อย นี่อีคิวบอกว่าก่อนไปขอมุมนี้สักรูปได้ไหมครับ <laughs> เป็นไงสวยงามไหม ว้าว ดอกบานเต็มต้นเลยโอ้ยกิ่งนี้หัก โอ้ยใครเป็นคนดึงน่าเสียดายจัง นี่บรรยากาศล่าสุด
นี่ค่ะเหรอ
โอ้ใช่กิ่งมันหักอ่ะอีคิว เสียดายจังเลยเนาะไปเราไปกันต่อดีกว่า ไป บรรยากาศมุมนี้กำลังสวยเลยครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณสวนกุหลาบอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก่อนจะเข้าไปอันนี้คือต้นดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวต้นแรกนะครับที่ปลูกอยู่บนสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะซึ่งตอนนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะบานเต็มต้นเลยสีขาวสวยงามมากๆโอ้ตัดกับสีท้องฟ้าโอ้โหโคตรแจ่มเลยไปคิวเราเข้าไปข้างในกันต่อเดินลงไปเลยคิวจะพาไปชม สวนที่อยู่ ซากุระที่อยู่ตรงบริเวณสวนกุหลาบอังกฤษนะครับน่าไปอีคิวมาบ่อยมากมุมนี้ ไออีคิว ทางขวาครับทางขวา นี่ โอ้โห ดู บรรยากาศตอนนี้โอ้วันนี้เขามาทำกิจกรรมเต้นโยคะกันที่นี่ด้วย อ่ะเจอกันไหนๆก็มาแล้วก็ถือโอกาส อ๋อก็จะไม่ไปถ่ายเยอะแล้วกันเนาะให้อัปเดตให้ท่านผู้ชมเราจะชมฝั่งทางด้านขวาแทนแล้วกันนะครับอ๋อมันกำลังเต้นโยคะกันนะโซนนี้นะครับ อ่าบานแล้วเหมือนกันนะแต่ก็ยังบานไม่เต็มที่นะไปให้คิวซังเข้าข้างในวันนี้เพื่อนมาเต้นโยคะกันครับ นี่วันนี้เขามาเต้นโยคะกันนะก็ น่ารักไปอีกแบบครับนี่ เราก็ไปทางนี้ดีกว่าไปให้คิว ชมฝั่งโน้นโซนด้านนี้นะครับ ตอนนี้บานแล้วนะเท่าที่ดูด้วยสายตาก็คือ อ่าพร้อมที่จะบานเต็มที่นะครับไม่เกินอีก อ่า ไม่เกินอีก ห้าวันรับรองว่าจะเป็นสีชมพูแบบด้านหน้าตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมดูเห็นไหมครับ สวยไหม ดู โอ้ นี่ฮะตอนนี้กำลังตูมตูมพร้อมดอกละกำลังจะเริ่มบานแล้วนะโซนทางฝั่งด้านนี้นะครับส่วนทางด้านนี้ นี่ บานสะพรั่งเต็มพื้นที่แบบนี้แล้วเนาะ อี คิว สร้างสวยไหม สวยไหมครับ
ดีเรื่องไปข้างล่างมาถอย
โอ้ลงไปข้างล่างเหรอไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปอัปเดตโซนด้านนอกกันต่อเลยละกันนะครับโซนนี้ เป็นอีกโซนหนึ่งถ้ามาถ่ายไม่ควรพลาดนะครับตอนนี้บานแล้วเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่ะท่านผู้ชมนี่ฮะบรรยากาศดูสวยไหมล่ะฮะ บรรยากาศยามเช้าแบบนี้แสงตัด กับเมฆสีฟ้าเอ้ยไม่มีเมฆเลย <laughs> เมฆสีฟ้า ไม่มีเมฆเลยนะครับวันนี้ท้องฟ้าสีฟ้าเออมันสวยไหมฮะดู สุดยอด นี่ฮะตอนนี้บานแล้วนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของพื้นที่ที่ปลูกอยู่ทั้งหมดนะฮะ นี่บรรยากาศอัปเดตให้แบบเรียลไทม์เลยนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่อีคิว วันนี้วันที่เท่าไหร่ <laughs> เดือนมกราครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้วันเด็กครับรู้ว่ามันเด็กเดี๋ยวนะ เมื่อวานวันที่ ห้าวันที่หก วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย แต่รู้ว่าเป็นวันเด็กครับเนี่ยเรียวไทม์วันนี้เลยสดๆเลยนี่ต้นที่เห็นนี่ก็คือต้นดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวนี่บานสะพรั่ง โอ้ยสีขาวไปแล้วนี่โซนนี้กำลังจะเป็นสีชมพูแล้วนะฮะท่านผู้ชมดูตลอดเส้นเห็นไหมฮะ ถ้ามันบานสะพรั่งเต็มที่นะตลอดเส้นนี่ตลอดทั้งฝั่งด้านนี้ นี่ ด้านหลังของเราตั้งแต่ต้นซากุระสีขาวนะฮะยาว ไปจนถึงด้านโน้นนะฮะ นี่ดับเครื่องก่อนเสียงดัง ยาวจนถึงด้านโน้นนะฮะมันจะเป็น สีที่แบบโอ้โหถ่ายแล้วสวยงามมากๆเลยนะครับกำลังสวยเลยล่ะดูสุดยอดไหมล่ะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตขาออกกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่ะอัปเดตกันต่อฮะเดินทางกันต่อ นี่ ให้ชมบรรยากาศตลอดเส้นทางขาออกเลยนะฮะ ว่าบานถึงไหนแล้วนะฮะอย่างต้นนี้ <coughs> เกือบเต็มต้นแล้วเห็นไหมฮะดู โอ้เหลือแค่บางต้นนะฮะที่ยังไม่บานเนาะนอกนั้นเขาบานกันหมดแล้วนะครับแต่บานยังไม่เต็มต้นนะฮะคาดว่าบานเต็มที่เนี่ยหลังจากนี้อีกไม่เกินห้าวันนะฮะ ไม่เกินวันที่สิบห้าทุกโซนตรงสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจะกลายเป็นสีชมพูท่านผู้ชมเอ้ย ในภาพที่เราเห็นเนี่ยว่ามันสวยแล้วนะถ้าเราได้มาเจอ ตอนที่เขาบานอยู่บนต้นงามๆ โอ้โหจะได้บรรยากาศมากเลยนะครับ ปีนี้เขาบานพร้อมกับดอกบ๊วยเลยท่านผู้ชมดอกบ๊วยก็บานช้านะครับนี่ดอกบ๊วยกำลังบานสีขาว อ๋ออันนี้สวนผักไงครับนี่ สวนผักของเราก็สวยใช่ย่อยนี่เห็นไหมฮะ สวยไหมคิว โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องครับเดี๋ยวเรามาถ่ายสวนผักกันใหม่แต่ที่แน่ๆเราขออัปเดตดอกซากุระญี่ปุ่นที่กำลังบานอยู่ใน สถานีเกษตรหลวงอ่างขางตอนนี้ดีกว่าครับนี่ช่วงเวลาที่ถ่ายสวยนะมุมเนี้ยประมาณเนี้ยเก้าโมงกว่าสิบโมง นี่ดอกสีขาวๆเนี่ยโอ้โห บานสะพรั่งแบบเนี้ยมันสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม วันนี้คลิปอาจจะยาวอยู่หน่อยนะก็ถือเป็นการอัปเดตนะครับสำหรับใครที่กำลัง plan ที่จะมาเที่ยวในอ่างขาง ช่วงนี้นะฮะก็รอ ติดตามอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้ามันบานเต็มที่ผมก็จะกลับมาถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมอีกเดี๋ยวอีกวันสองวันเรามาอัปเดตกันอีกรอบนึงนะครับว่าผ่านไปอีกสองวันสามวันมันจะเริ่มบานขนาดไหนนะฮะจากอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมฮะโซนนี้ไม่มีอดอกเลยนะแต่ตอนนี้เห็นไหมครับตอนนี้กลายเป็นสีชมพูแซมขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะดกขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะเต็มต้นนะฮะถ้ามันบานเต็มต้นเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหสุดจะบรรยาย สวยงาม ยากที่จะ อ่าเปรียบได้เลย <coughs> ส่วนต้นด้านหน้าที่เราเห็นตอนนี้ก็คือต้นที่เรามาเก็บภาพตอนแรกๆเลยนะครับ นี่ระหว่างทางขาออกไปนะครับจนถึงแปลงที่อยู่ด้านหน้าโน่นตอนตรงตรงอ่า สวน กลางแจ้งเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มบานเยิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่โซนนี้ที่เห็นตูมหมดแล้วนะครับ ส่วนต้นที่บานก็คือบานเลยนะฮะไม่รอใครเลยนะ กับคำถามอะไรคำถามที่ถามมาว่า จะบานถึงกุมภาไหม ปีนี้คาดว่าน่าจะบานถึงอยู่นะครับ แต่ว่า จะอาจจะไม่ถึงกลางๆเดือนนะ อาจจะถึงแค่ประมาณสิ้นเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภานิดๆหน่อยๆฮะ ถ้าช่วงนั้นยังบานสวยอยู่ไหมอ่ามันก็จะโรยไปตาม เขาเรียกว่าไงฮะ ก็ไปตามสภาพที่มัน คงความงามแล้วก็การบานของมันแค่นั้นเนาะเราไม่สามารถที่จะรื้อหรือว่าดึงเขาไว้ให้บานจนตลอดจนถึงเดือนกุมภาได้นะครับ แต่ว่าถามว่าถึงไหมถึงแน่นอนนะครับดูโอ้โหโซนนี้ก็ใช่ย่อย ถ้ามันโตเต็มที่แล้วกลายเป็นอุโมงค์ซากุระโหไม่ไม่อยากจะบอกว่ามันจะสวยขนาดไหนเนาะ หาที่จอดรถแป๊บนึงนะครับจอดฝั่งนี้แล้วกันตามเขา อึ๊บนี่ต้นนี้ยังสวยเลย ว้าว นี่แสงกำลังได้ท่านผู้ชมสวยเนาะ คนมาถ่ายตรงนี้เยอะเลย โอ้มาช่วงนี้บอกว่าจะได้ถ่ายกับดอกซากุระญี่ปุ่นไหม ได้ถ่ายแน่นอนครับนี่ประมาณนี้เลยสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ อี คิว ก็จะพาทุกท่านมาชมกันแค่นี้ก่อนนะ อี คิว เนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกต้องปีใหม่
สนุกตอนปีใหม่วันนี้วันเด็กด้วยเนาะวันนี้วันเด็กพ่อไม่ได้พา อี คิว ไปเที่ยวไหนเลยเนื่องจากว่า ช่วงนี้ขอ save ก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าหลายๆเรื่องหลายๆโอกาสแล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญสุดคือเรื่องการระบาดของโควิดนะฮะยิ่งตอนนี้สายพันธุ์โอไมครอนก็เดินทางมาจนถึงอำเภอฝางที่อยู่ของ อี คิว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะ สถานการณ์จะเป็นยังไงเนาะตอนนี้เราก็ต้องเที่ยวอยู่แถวๆนี้ไปก่อน <laughs> นางก็จะมีความสุขนิดนึงเวลาที่ได้ออกมาเนาะเพราะว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ออกครับจะอยู่กับยายตลอดเลยนะก็เลยไม่ค่อยเห็น อี คิว มาถ่ายคลิปกันดู เวลาได้ออกมาทีก็ได้ปล่อยพลังนี่ชอบไหมครับ อี คิว ชอบไหม นี่ชอบมากๆเลยครับ
ใช่ไหมครับ
ทุก นี่ครับบรรยากาศล่าสุดก็ประมาณนี้นะครับนี่คือบรรยากาศการอัปเดตของเราวันนี้นะครับดอกนางพญาเสือโคร่งบานเต็มที่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้เริ่มร่วงแล้วด้วยนะครับดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ด้านหน้าของเรานี่คือซากุระญี่ปุ่นหมดเลยนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าเขาบานแล้ว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับที่ปลูกบริเวณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับถ้านับต้นแล้วน่าจะเกินเกือบเกือบ สองสามพันต้นได้นะ <laughs> ที่ปลูกอยู่ที่นี่เนาะ ปลูกเยอะพอสมควรหรือว่าอาจจะคุยเวอร์เกินไปนะหรือว่าอาจจะไม่ถึง สองสามพันต้นเดี๋ยวจะหาโอกาสมานับแล้วกันแต่ที่แน่รู้ว่ามันเยอะมากๆนะครับแล้วก็อีกไม่นานมันก็จะบานสะพรั่งเต็มพื้นที่สวยงามแน่นอนนะครับส่วนโซนด้านนี้ดอกไม้ลงใหม่นะครับใช้เวลาอีกประมาณเกือบเกือบเดือนกว่าๆนะครับมันถึงจะเริ่มบานเต็มแปลงตรงนี้เนาะรออีกนิดนึงนะครับถ้าอยากจะให้บานพร้อมกัน ผมว่าน่าจะโน่นเลยครับหลัง เดือน หลังปลาย ไม่ใช่ปลายเนาะประมาณหลังกลางเดือนเนี้ยน่าจะเริ่มบานสวยเต็มที่เลยนะครับทุกๆโซนของที่นี่เนาะหลายๆคนมาบอกว่าโอ้ยปีนี้ผิดหวังมาแล้วไม่สวย ก็ทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าที่นี่เขาก็ปลูกต้นไม้ให้ลง ให้ทันช่วงเอ่อเขาเรียกว่าไงฮะช่วงหน้าหนาวละแต่ว่า ปีนี้ฝน บนดอยอ่างขางมันเยอะจริงๆครับเลยทำให้ต้นไม้ที่ลงชุดแรกอ่ะมันเน่าหมดเลยท่านผู้ชมต้นนี้ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือดอกไม้ชุดที่สองแล้วนะฮะที่เอามาปลูก เลยทำให้การเจริญเติบโตมันก็เลยช้าไปตาม กาลเวลาเนาะต้นไม้มันก็มีเวลามีอายุของมันนะฮะที่มันจะเริ่มบานเนาะปีนี้มันขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยเลยทำให้เป็นแบบนี้เนาะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ดอกซากุระกำลังจะมาโชว์ความสวยงามมาโอดอวดโฉมให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะครับใครที่มีแพลนที่จะมาแนะนำว่า อ่าตั้งแต่ช่วงวันที่สิบนะฮะยาวไปจนถึง สิ้นเดือนนะฮะรับรองว่าสวยแน่นอนนะวันนี้วันที่เท่าไหร่จะวันนี้วันที่แปดครับผม <laughs> วันเด็กแห่งชาติวันเด็กปีนี้ก็ขอให้เด็กทุกคนมีความสุขมากๆนะครับอีคิวซังอวยพรให้เด็กๆมีความสุขหน่อย
ที่มีความสุขนะครับ
อ่าฮะก็ให้เด็กทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันปีวันปีใหม่ไม่ใช่วันเด็กปีนี้เนาะ นี่ อี คิว ก็มาอวยพรให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ อี คิว ก็พามาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าคลิปหน้า อี คิว จะพาไปไหนอีกครับ
พาไปทะเล
พาไปทะเล <laughs> คงต้องรอปีหน้านะ อี คิว จะได้ไปทะเล <laughs> ปีนี้ไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่เนาะนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่สวยงาม ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับที่แน่ๆดอกซากุระญี่ปุ่นที่อยู่ตรงด้านหน้าของเราเนี่ยตอนนี้กำลังบานสะพรั่งสวยงามรอให้ทุกท่านมาถ่ายใกล้ๆอ่าขอแนะนำเรื่องการถ่ายภาพกับดอกซากุระที่หนึ่งนะครับแนะนำว่าถ่ายยืนใกล้ๆแค่นั้นก็น่าจะพอนะครับอย่าไปดึงอย่าไปโน้มอย่าไปน้าวเมื่อกี้เห็นกิ่งที่อยู่ตรงป้าย
ในหมดแล้ว
สวนซากุระเนาะมันหักนะฮะพอมันหักปุ๊บเนี่ยความงามของมันก็จะเริ่มหายไป กิ่งที่มันกำลังพร้อมที่จะบานแล้วก็ตูมที่มันอยู่ตรงกิ่งเนี่ยแทนที่มันจะได้บานสวย แล้วก็ติดเมล็ดให้เราได้ขยายพันธุ์ปีต่อไป มันทำให้กิ่งมันหักแล้วก็ร่วงลงมาเนาะ เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับปีนึงจะออกให้เราได้ดูแค่ครั้งเดียวนะฮะ แนะนำว่าอย่าไปดึงอย่าไปโน้มอย่าไปน้าวหรือว่าอย่าไปปีนต้นมันละกันเนาะเดี๋ยวจะเป็นกระแสเป็น โลกโซเชียลดราม่ากันซะก่อนนะฮะเข้าไปยืนถ่ายใกล้ๆอย่างที่พี่ๆที่เขากำลังถ่ายกันแค่นี้ก็พอแล้วนะครับความงามมันงามอยู่ที่ต้น อย่าไปดึงอย่าไปโน้มเขาแค่นั้นก็พอนะครับสิ่งเดียวที่ผมอยากจะขอให้ทุกท่านได้ทำช่วงที่เขาบานแบบนี้นะครับ ก็ถ้าดึงถ้าโน้มก็พยายาม เบาๆมือก็ได้นะฮะแต่ถ้าให้ดีอย่าไปดึงอย่าไปโน้มเขาดีจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ากิ่งเขาเปราะมากท่านผู้ชมดึงลงมา แล้วก็โอกาสที่เขาจะหักเปาะเนี่ยโอ้โหโอกาสสูงมากเลยนะครับมันหักง่ายจริงๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรยังไงที่ไหน อี คิว จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะ อี คิว ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอีคลิปหน้า อี คิว จะพาไปไหนครับ
ไปทะเลไม่ให้เคียงไปครับ
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องพาไปไหนนะ
พาไปทะเลไม่เคยไปครับ
เอาพาไปทะเลไม่เคยไปโอ้โหเดี๋ยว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 หาโอกาสพาไปนะ อี คิว นะ เดี๋ยวยังไงจะพา อี คิว ไปให้ได้นะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ทำยังไงเอ่ยถอยไปหน่อย
ใช่ครับ
สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อย่าลืม
กดติดตามให้กดติดตามให้คิวซังด้วยครับ
อย่าลืมกดติดตามให้อีคิวสั่งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีรอรอหน่อย
ใช่ครับ
สวัสดีครับ